สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องขายนะครับ ผมเซลแม็กกี้ร้านดีเจริญยนต์ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ลูกค้าได้ส่วนลดสำหรับลูกค้าจัดไฟแนนซ์นะครับ บอกได้เลยว่าโปรนี้ส่วนลดโหดมากนะครับ ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับอยู่ในโปรโมชั่นของเราเหมือนกันนะครับ แล้วก็ที่ยกตัวอย่างคันนี้มานะครับ เพราะว่าคันนี้ได้ส่วนลดโหดมากเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นรถปี สิบแปด นะครับ ราคาเราขายอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ไมล์วิ่งมาแค่ เจ็ดพัน โลเท่านั้นเองนะครับสำหรับของแต่งคันนี้นะครับจัดมาให้รอบคันแล้วนะครับ ก็จะมีชิลแต่งนะครับชิลแต่ง pure carbon นะครับแล้วก็จะมีมือเบรกมือคลัตช์ตัวนี้ปรับระดับได้นะครับแล้วก็กระจกปลายแฮนด์แล้วก็การ์ดหม้อน้ำตัวนี้ก็จะมีกันล้มหน้านะครับส่วนตัวเครื่องนะครับจะมี crash bar มาให้นะครับสำหรับตัวเครื่องนะครับผ่านมาตรฐานการคัดรถที่ร้านเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับมี warranty ของร้านและบริการหลังการขายนะครับส่วนรับประกันนะครับเรารับประกันรถทั้งคันเลยนะครับโอเคต่อมาตัวท่ออันนี้เป็นท่อแต่งโมริอุกิอันนี้เป็นท่อมีมอกจากศูนย์นะครับตัวยางนะครับเป็นยางเดิมจากศูนย์นะครับจะเป็นยางของเมสเซเลอร์นะครับแล้วก็ตัวตัวท้ายนี้จะมีแต่งตัวกันดีดมาให้แล้วนะครับแล้วก็ตัวทะเบียนทะเบียนอันนี้ใส่ท้ายสั้นมาให้เรียบร้อยนะลูกค้าที่สนใจซื้อสดนะครับราคาคันนี้เราขายอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาท เข้ามาคุยกับเซลล์แม็กกี้นะครับหรือว่าโทรเข้ามาเมมเบอร์ทักไลน์มาเพื่อมาต่อรองราคากันที่หน้าร้านหรือว่าในไลน์ได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจจัดไฟแนนซ์นะครับคันนี้นะครับเรามีโปรโมชั่นพิเศษโปรเหมาจ่ายปกตินะครับคันนี้ใช้เงินออกรถก็น่าจะประมาณตีไปแสนหนึ่งนะครับตั้งแต่วันนี้ถึงสิ้นเดือนนี้นะครับเรามีโปรเหมาจ่ายลูกค้าใช้เงินออกรถแค่ ห้าหมื่น บาทนะครับผ่อนได้สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สี่สิบแปด งวด ตกเดือนละประมาณ สี่พันเก้าร้อย สำหรับเอกสารที่จัดไฟแนนซ์คันนี้นะครับก็จะมีสำเนาบัตรประชาชนทะเบียนบ้านอย่างละสองชุดนะครับใช้คู่กับสลิปเงินเดือนเดือนล่าสุดและ statement ย้อนหลัง หก เดือนนะครับสำหรับเจ้าของธุรกิจนะครับก็จะใช้เป็นพวกใบจดทะเบียนการค้าหรือว่าถ้าไม่มีก็ใช้เป็นพวกใบทวีห้าสิบใช้คู่กับ statement ย้อนหลัง หก เดือนเหมือนกันนะครับสำหรับลูกค้าที่ไม่มีใบจดทะเบียนค้าหรือทวีห้าสิบนะครับแต่ว่ามีหน้าร้านนะครับก็ใช้ได้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันคร่าวๆนะครับ โอเค เสียงสี่สูบก็จะประมาณนี้นะครับ หวานเจี๊ยบเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมของรถรุ่นนี้นะครับหรือว่าอยากได้ข้อมูลรถรุ่นอื่นๆ Big Bike ในร้านเรานะครับควรโทรหาเซลล์แม็กกี้นะครับเบอร์ ศูนย์ หก หก หนึ่ง หก สอง ตองศูนย์แล้วก็สี่นะครับจะติดต่อได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับหรือว่าถ้าโทรมาแล้วผมไม่ได้รับรบกวนเมมเบอร์ทักไลน์มานะครับจะตอบกลับภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช่นเดียวกันนะครับโอเคครับสุดท้ายนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ Facebook ร้านดีเจริญยนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมกันด้วยนะครับสวัสดีครับ